เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล แด่สาธุชนพุทธมามกะทุกท่าน วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในสมบูรณ์บรรยายธรรมเช่นเคย วันนี้เข้ามาสาธยายในเรื่องพุทธวจนะ ปฐมแห่งธรรม ปฐมธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ข้อควรทราบเกี่ยวกับ ข้อควรทราบที่เกี่ยวกับอกุศลมูล มีโทสะ มีราคะโทสะโมหะเป็นต้น ภิกษุทั้งหลายที่ท่านทั้งหลาย ถ้าพวกปริพาชกเดียรถี เหล่าอื่นจะพึงถามอย่างนี้ว่า อาวุโส ธรรมสามอย่างเหล่านี้มีอยู่หรือ มีอยู่คือ ราคะโทสะโมหะ อาวุโส อะไรเป็นความผิดแปลก อะไรเป็นความแตกต่าง อะไรเป็นเครื่องแสดงความต่างระหว่าง ธรรมสามอย่างเหล่านั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย พวกเธอถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงพยากรณ์แก่เขาว่า อาวุโส ราคะมีโทษน้อย คลายช้า โทสะมีโทษมาก คลายเร็ว โมหะมีโทษมาก คลายช้า ถ้าเขาถามว่าอาวุโส อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้ราคะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือราคะที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง เพื่อความไพบูลย์ ดังนี้ ก็ตอบว่า ให้คำตอบพึงมี แก่เขาว่า สุภนิมิต สิ่งที่แสดงให้รู้สึกว่างาม คือสุภนิมิต คือเมื่อเขาทำในใจ ซึ่งสุภนิมิตโดยไม่แยบคาย ราคะ ที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น และราคะ ที่เกิดขึ้นแล้ว ที่เกิดอยู่แล้ว ก็เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง เพื่อความไพบูลย์ อาวุโส นี่ คือเหตุ นี่คือปัจจัย ถ้าเขาถามอีกว่า อาวุโสอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้โทสะ ที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น หรือโทสะที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง เพื่อความไพบูลย์แท้ดังนี้ คำตอบพึงมีว่า ปฏิฆนิมิต สิ่งที่แสดงให้รู้สึก กระทบกระทั่ง คือ เมื่อเขาทำในใจซึ่งปฏิฆ นิมิตโดยไม่แยบคาย โดยไม่แยบคายโทสะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และโทสะที่เกิดอยู่แล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง เพื่อความไพบูลย์ อาวุโสนี่คือเหตุ นี่คือปัจจัย ถ้าเขาถามอีกว่าอาวุโส อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้โมหะ ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือโมหะที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง เพื่อความไพบูลย์ดังนี้ คำตอบพึงมีว่า อโยนิโสมนสิการ การกระทำในใจ โดยไม่แยบคาย หรือความคิดเราอยู่ในใจของเราโดยคิด โดยไม่แยบคาย คือเมื่อทำในใจโดยไม่แยบคายแล้ว โมหะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และโมหะที่เกิดอยู่แล้ว ก็เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง เพื่อความไพบูลย์ อาวุโสนี่เหตุ นี่คือปัจจัย จะให้เกิดขึ้น ถ้าเขาถามอีกว่า อาวุโส อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้ราคะ ที่ยังไม่เกิด ไม่เกิดขึ้น หรือราคะที่เกิดขึ้นแล้ว ละไปดังนี้ คำตอบพึงมีว่า อสุภนิมิต สิ่งที่แสดงให้รู้สึกว่า ไม่งาม ไม่งามโดยอสุภนิมิตว่าไม่งาม คือเมื่อเขาทำในใจ ซึ่งอสุภนิมิต โดยแยบคาย ราคะที่ยังไม่เกิด ก็ไม่เกิดขึ้น และราคะที่เกิดอยู่แล้วก็จะละ ออกไป ดังนี้อาวุโส นี่คือเหตุนี่คือปัจจัย ถ้าเขาถามอีกว่าอาวุโส อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้โทสะ ที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้น หรือโทสะที่เกิดขึ้นแล้ว ละไป หลบหนีออกไปทางนี้ คำตอบพึงมีว่า เมตตาเจโตวิมุตติ ความหลุดพ้น แห่งจิตอันประกอบอยู่ด้วยเมตตา คือเมื่อเขาทำในใจ ซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติโดยแยบคาย โทสะที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น และโทสะที่เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ละออกไป นี่แหละอาวุโส นี่คือเหตุนี่คือปัจจัย ถ้าเขาถามอีกว่า อาวุโสอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้โมหะ ที่ยังไม่เกิด ไม่เกิดขึ้น หรือ โมหะที่เกิดขึ้นแล้วก็ละออกไป หลบหนีไปดังนี้ คำตอบพึงมีว่า โยนิโสมนสิการ คือเมื่อทำในใจ โดยแยบคาย โมหะที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น และโมหะที่เกิดอยู่แล้ว ก็ละออกไป นี่อาวุโส นี่คือเหตุนี่คือปัจจัย ท่านทั้งหลาย ควรคิดและควรไต่ตอง ถ้า โทสะโมหะ โทสะลาภะโมหะมันมีอยู่ในใจของเราแล้ว ก็ให้เรา พยายามละออกไปให้ได้ ถ้ายังไม่ละออกไปไม่ได้ ก็พยายามให้มันลดถอยลงมา คุณสมบัติของทูต ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์แปด ควรทำหน้าที่ทูต องค์แปดเป็นอย่างไรเล่า คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ข้อหนึ่ง รับฟัง ข้อสอง ให้ผู้อื่นฟัง ข้อสามกำหนด ข้อสี่ทรงจำ ข้อห้าเข้าใจความ ข้อหก ให้ผู้อื่นเข้าใจความ ข้อเจ็ดฉลาดต่อประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ ข้อแปด ไม่ก่อความทะเลาะ นี่ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย ผู้ไปสู่บริษัทที่พูดคำหยาบ ก็ว่าสะทกสะท้าน ไม่ยังคำพูดให้เสีย ไม่ปกปิดข่าวสาร พูดจนหมดความสงสัยและถูกตามก็ไม่มีประโยชน์ ภิกษุทั้งหลายหรือท่านทั้งหลายผู้เช่นนั้นแล ย่อมควรทำหน้าที่ทูตของตน ไม่โกหกกัน แม้เพียงเพื่อหัวเราะเล่นก็นี่ละท่านทั้งหลายท่านนักบวช ที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะ เท่ากับความว่างเปล่าของน้ำในภาชนะนี้ ฉะนั้นเหมือนกัน นี่ท่านทั้งหลาย เรากล่าวว่า กรรมอันเป็นบาป บาปหน่อยหนึ่ง ซึ่งนักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ จะทำไม่ได้ หามีไม่ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เธอทั้งหลาย ฟังสำเนียก พึงสำเนียกในใจว่า เราทั้งหลายจักไม่กล่าวมุสา แม้แต่เพื่อหัวเราะกันเล่นดังนี้ ท่านทั้งหลายเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกในใจอย่างนี้ เหมือนกับงูที่เปี้ยนครูด งูเปี้ยนอุจจาระ ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายเอ่ย นักบวชชนิดไร ที่ทุกๆคนควรขยักขยง ไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเอ่ย นักบวชบางคนในกรณีนี้ เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงด้วยตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเล่น ไม่ใช่สมณะ ก็ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ ก็ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนหัวเน่า เป็นคนเน่าใน เปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลายนักบวชชนิดนี้แล ที่ทุกๆคน ควรขยักขยงไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ข้อนั้นเพราะอะไร ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า ถึงแม้ผู้ที่เข้าใกล้ชิด ก็ไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็ตาม แต่ว่าเสียงล่ำลืออันเลื่อมอันเสื่อมเสีย จะระบือไปว่าคนคนนี้ มีมิตรเลวทรามมีเพื่อนทราม มีเกลอลามกดังนี้ ท่านทั้งหลาย เปรียบเหมือนงูที่ตกลง ไปจมอยู่ในครูดหรือในกองอุจจาระ กัดไม่ได้ก็จริงแล แต่มันอาจ ทำคนที่เข้าไปช่วยยกมันขึ้นจากหลุมครูด หลุมอุจจาระนั้นให้เปี้ยนด้วยครูด ได้ ด้วยการดิ้นของมัน นี่ฉันใดท่านทั้งหลายภิกษุเอ๋ย แม้ผู้เข้าใกล้ชิด ก็ไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็จริงแล แต่ว่าเสียงล่ำลือกัน เสื่อมเสีย จะระเบือไปว่าคนคนนี้มีมิตรเลว มีเพื่อนทรามมีเพื่อนทราม มีเกอรามกดังนี้ฉันนั้น เหมือนกัน เพราะเหตุนั้นนักบวชชนิดนี้จึงเป็นคนที่ทุกๆคน ควรขยักขยง ไม่ควรสมาคมไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ ที่อาตมาสาธยายบรรยายมานี่ หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจในพุทธวจนะ ที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ดีมีสุขไปตลอด กาลและงาน ทุกคนทุกคนสวัสดีเจริญพร